น้องนัท น้องนัทเยียะหยังอะเจ้า นัท มานี่ มากวาดนี่ กวาดแท้ กวาดแท้ใจ๋ น้องนัทกวาด กวาดร้าน เก่ง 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 กวาดเลย กวาดเลยลูก โอ้
จะแม่ว่า
โอ้ น้องนัทเก่งจังเลย ไหนดูสิ กวาดเหรอ อ๋อ กวาดตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนเปื้อน กวาดเข้าไป
ตกใจ๋ชุดใหม่ เปิ้นยังมางาม งามแต๊งามว่า
มาถูนี่ มากวาดนี่ลูก มากวาดนี่ นะ อ่ะ กวาด กวาดเข้าไป
ทำไมมันน้อยจังเลย